เข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะวันนี้ก็มาที่วังเยี่ยมนะคะ
เอาเลยเอางั้นเหรอ
ก็มาถอนกล้าค่ะ ก็คือถอนจากนี้จนทะลุนี้เลยค่ะนะคะจ้ะก็คือเราไม่ถอนตรงนี้นะเราถอนตรงนี้
ไอ้ไอ้ตัว
เราเราเป็นแผนกถอนนะคะเออเอฟเอ็นเป็นแผนกถอนแล้วก็กองกองไว้นะคะ แล้วก็ให้
พวกคุณครับพวกคุณมาทำอะไรกันครับนี่
ยายสมรหรือว่าให้เออพ่อเสือนะคะ ก็มามาตีนะคะค่ะเอฟเอ็นก็เป็นคนที่ถอนอย่างเดียวนะคะ
มาหนักมาหนักพื้นที่นะครับนี่ โหแล้วอะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็เราเป็นคนที่แผนกถอนนะคะ
โอ้ยแย่แล้ว
เราจะถอนทะลุนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเสือด้วยเดี๋ยวเสือจะทะลุมาจากโน้น
นะคะ เสือเสือจะเอาตรงไหน เสือจะเอาตรงไหน
ทะลุจากข้างในโน้น
เออ เสือจะเอาถอนจากตรงยังไงนะคะ นะคะ
โอ้โอ้กระโดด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 
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไปไหนวะ
นะคะแอดแอนก็จะถอนทะลุนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เกือบแล้ว เกือบทะลุแล้ว เกือบทุแล้วค่ะ
จบสั้นจำพองจำพอง้
เกือบแล ว
จำสั้นจำสั้นจำสั้นเย่
เร็ว โอ้โหนะคะ เกือบแล้วนะคะ เสือเร็วๆนะคะ
สวัสดีจ้าน้องนิ่มสวัสดีครับน้องนิ่มไม่ได้มานะครับผมเป็นแด้สายเดี่ยวครับวันนี้
นี่ค่ะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วนะคะ
ครับอยู่บ้านครับผม
เราถอนให้ทะลุเลยนะคะ
โดนน้ำไม่ได้เดี๋ยวมันติดเชื้อนะครับ ถ้าติดเชื้อได้ตัดนิ้วทิ้งแน่นอนครับเลยไม่ให้มานะครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปฮะตอนนี้เสือพาไปกับแอน
มาเร็ว
Channel นะฮะ
ใช่ค่ะ
สองหนุ่มสาวจากเมืองสุรินทร์จะมาแข่งกันถอดกล้าเอ้าหูเป็นยังไงครับ
ถอนกล้าเร็ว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 ลุยลุยลุย เอาใครจะลุกอ่ะใครจะลุกอ่ะ เร็ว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 
ตะกร้านี่
โอ้โห โอ้โหทะลุแล้วครับทะลุแล้วครับ เร็ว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 โอ้โห เอ๊
เพื่ออะไรครับ
เอ๊ ทะลุแล้วนะคะ
เพื่ออะไรครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมไม่มีคนอย่างเงี้ย
โอ้ ถ้าภาษาเขมรก็บอกเธอโรน
เธอรอ
คนอย่างเงี้ย
โอ้ย
ทำไม
โอ้โห คนสุรินทร์ค่ะคนสุรินทร์นะคะ
ทำไมชาวชาวไร่ชาวนาเขาทำไม
สุรินทร์เขาทำอะไรเขาทำจริงจังนะครับผม
นะครับทำจริงจังครับผม
คนต่างอะไรจริงเลยเนี่ย
ขาดใจสมอนไปไหนไม่รู้นะ
ขาดยายสมน
โอ้ยเต๋อ ถอนกล้าไปนั่นเหรอครับ ถอนกล้าไปนั่นไม่เป็นไรมันจะเสียนี่ถอนจากโจ้น่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเตะดินออกด้วยนะครับ
เอ้ ย
นะฮะเดี๋ยวเราจะเตะดินทางนี้นะ
โอ้โห
ดูโจ้นี่ดูโจ้นี่ความเร็วของโจ้นี่ใช้ได้อยู่
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวนะครับผม
ครับผม
พี่อ๋อไปแม่ไปแม่จะเล่าเพื่อนไหนเพื่อนเรื่องเดียวพี่อ๋อ น
นะฮะเวลาเราตีไม่ควรตีเกินสามครั้งนะฮะเพราะว่า
อ่า
ถ้ามากกว่านั้นนะฮะ
ครับ
กล้ามันก็จะช้ำนะครับผมนี่นะฮะ
ครับผม
ถ้าตีดีๆตีเป็นนะฮะแค่สามครั้งนะฮะมันก็ กล้าก็จะสะอาดแบบนี้นะเห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
ไอ้โจว่ากูเป็นควายเหรอ
นี่นะฮะ
เสือเสือ เสือมานี่ เอาจากนี้ไปนู่น
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เอาจากนี้ไปนู่น
บอกให้โอ้
ฮะ
เอาจากนี้ไปนู่น
ยพี่อ๋อไปไถหน้ามาสั่นโจบีอกครับผม
หย
มาเร็ว ต่อไปเราก็จะเป็นการแข่งระหว่างแอนชาแนลกับเสือพาไปเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
โอ้ หันไปอีกทีนะ หันไปอีกทีนะเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรามาเพียบเลยนะเห็นไหมฮะ
เราจะถอนจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะคะเราจะดูวิธีของการถอนว่าใครจะเร็วกว่าใครนะคะนี่คือการแข่งขัน ในรอบนัดพิเศษของวันนี้
ศึกช้างชนช้างนะ
อาช้างชนช้างค่ะ นะคะ ไป
เป็นกำลังใจเอาสู้สู้บุ๊ก
นี่นะคะ โอ้โห
โอเคมุมสวยแล้วนะฮะเดี๋ยวนะขอพี่เสือหามุมกล้องสวยๆก่อนนะนี่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอเคมุมนี้ดีกว่า
มุมสวยโอเค นะคะ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องถอนหมดก็คือถอนให้มันไปถึงทะลุนั้นโดยเร็ว นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะเราจะเริ่มสตาร์ทอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะถอนให้เสมอกันก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะดู
ลงแล้วนะครับผมจะลง
อันนี้ไม่มีคนงานนะครับอันนี้จะเป็นทีมยูทูบเบอร์นะครับมานั่ง
อ่าเดี๋ยวเราจะถอนให้มันเสมอกันก่อนนะคะ โอเคนะคะจะได้ไม่เสียเปรียบกันเนาะ
เฮ้ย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 กูนี่ครับผมเฮ้ยกูนี่เฮ้ยเมียเหตุงานผัวนางอยู่ทั้งกันแท้
นี่นะคะ
ไงหลังนะแม่ ผมมีที่ร้อยไร่ผมไม่ได้ทำงานชาวนานะครับ
โอเคนะฮะ มุมได้แล้ว
มีที่เยอะ
สามสอง
ค่ะนะครับ อ่ะ หนึ่งสองสาม
เริ่ม
ไปดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวกัน ยังกับนักพากย์และซัมโก้น่ารักอันนี้ครับโจครับโจกำลังบอกนะ เลิกติดตามปากกา
เอาให้ตัวเองเดินได้นะครับ
เอาให้เอาให้ตัวเองเดินได้นะคะ
ก็ได้นะครับ
เออเอาให้ตัวเองเดินได้นะคะนี่คือการแข่งแข่งเพื่อให้ทะลุค่ะ นี่ค่ะ
Yes เราชนะยายสมรไปเป็นกรรมการแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไปเป็นกรรมการ
อ่ะสู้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 
นี่ค่ะ
อ้าว
เฮ้ยน้ำน้ำ
อ้าวทำไมมือตุ๊บตี
เฮ้ย
สู้สู้สู้
พ่อพ่อครับพ่อขึ้นได้แล้วครับ
อ้าวจอลูกหมูเหรอ
เดี๋ยว
เจาะรูนว่าใครจะถึงคันเทนาก่อน
เอาได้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 
โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
ลมละมึงเอ้ยโอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ย
เอ๊
ไอ้ไปโดดหน้าไปผมเบิ้งได้ไอ้ไป
นะครับ
ผมอยากเบิ้งว่าน้ำมัน
ชนะแล้ว เอ๊
ผมเหมาคนเดียวเลย เมื่อก่อนผมเคยไป
สุดยอด ชนะแล้วค่ะ
แอนชาแนลชนะ
ชนะอีกแล้วค่ะสองรอบ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพี่เสือมาห้าวันแล้วนะ เรี่ยวแรงเริ่มถดถอยห้อยห้อยแห้งเหี่ยวถอยไปแล้ว
เอาวันละพันกับพ่อ
โอ้
เขาหลบยังไงเขาหลบนี่เหรอ
โอ้ แอนชนะนะแอน Channel ชนะเสือพาไปนะเพราะว่าพี่เสือมาห้าวันแล้วนะครับ
แล้วเนี่ยนะโอ้
ส่วนแอน Channel นะครับวันนี้เพิ่งมาวันแรกแรงเขาก็เลยเยอะนะฮะอันนี้ไม่ใช่
แรงเลยเยอะแรงเลยเยอะ
อันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ อันนี้มันเป็นข้ออ้างนะมันเป็นข้อเท็จจริง โอ้ สนุกแต่เหนื่อยเหนื่อยแต่สนุกอ่ะพูดผิดนะฮะ
อยู่โน่นนะ
อ่านะฮะนี่นะฮะบรรยากาศวันนี้นะครับ
อ้าวกล้องเรานี่ว่า
วันนี้นะฮะไม่มีไม่มีการไลฟ์ทั้งสองช่องนะฮะเพราะว่าแดดร้อนนะฮะแล้วก็
ครับ
ซ้ำนั่นบ่
แบตร้อนนะเครื่องร้อน
ขออนุญาต ขออนุญาตอ่านผ่านผ่านคลิป
นะฮะ
แล้วก็ให้ เอฟ ซีช่วย
ส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจค่ะ
ส่งหัวใจส่งข้อความมาให้กันผ่านคลิปแทนนะครับช่วยกันดูคลิปจนจบนะฮะเพราะจะมีโฆษณาตอนท้ายด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะฮะอย่าลืมดูคลิปให้จบเลยเด้อนะฮะแม่เอาบังประโอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะทำงานของเราต่อครับ
ครับ ยังไงเราก็ต้องเก็บให้หมดครับ
ต่อตรงนี้เลย โอ้พี่รัฐไม่ทำเลยดิ สองคนนั่นทำไมไปอยู่นู่น สบายดีบ้าท่านคุณ
ครับ
เขาอยู่คนละฝ้ากันหมดเท่านี้
อ่าตรงนี้เป็นเขตสุรินทร์
แกทุลินครับ
อ๋อ อันนี้สกลเนาะ
ค่ะ
อยู่ใกล้กันอยู่เขา
<laughs>
เอาพี่เบ้เอาซ้ำเนี่ย โอ้ยหนอ มันได้แปดนาทีอยู่พี่
ไอ้คนอยู่ประจำเรื่องเขา
โอ้ยหนอปฏิเหตุเนี่ยเอาซ้ำนั่นน่ะ
เอาไปมาลองอีกครับ
ไหน กัปตันได้มีตามแก กัปตันลงเลยกัปตันลงเลย
ไหนตามแกอยู่ไหน
โอ้แต่ตอนจบคลิปคือมันถ่ายปกใช่เนาะ
ทำไมมันหมุนน่ะ
อืม
กัปตันลงเลยนะครับ
ไม่มีกำลังใจ
ครับมาครับมาครับ
โจ้โจ้ขยันทำงานนะโจ้
ใกล้กัปตันหรือเปล่าวะ ไม่ไหวเว้ย
กัปตันกัปตัน กัปตันลงไปแล้วเร็ว เออมาลงลกตาเขาจะได้คนดูหลาย
ลีลาสุดยอดครับ มาแล้วครับขั้นเทพ
เร็ว โอ้
คุณแม่เป็นไร
เฮ็ดไปทัวร์นะเจ้าเนาะ
นี่เขามี
สไลเดอร์
สไลเดอร์นี่
เอาดูเอาเอาดูเอาเอาดูเอาเบิ้งบัตรเสียจากไหนในงานเนี่ยเอา โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไปอีหลีเว้ย
มันเป็นสเก็ตบอร์ดได้ไอ้
เฮ้ยมันไปจริงๆเว้ย
ลมถ้าจะลมทับได้สมอนน่ะได้แก่ขึ้นเลยได้หันน่ะ
นอนเขาน้ำเกลืออยู่เป็นเดือน
แกนติดดินเลยว่ะ
โอ้เหนื่อยนะครับ
ฮะ อ่าพีรวัตรได้ได้คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับ พันห้าแล้ว ก่อนมานี่ได้เท่าไหร่ครับ ก่อนก่อนมาก่อนมามีเท่าไหร่ก่อนมา
อ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ
ไม่ไม่ก่อนมาที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นนะเสือพาไปหรือ
ร้อยกว่าลุงดันให้ใช่ไหมครับเมื่อวานเมื่อวานลุงดันช่องให้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือพาไป หรือแอนชาแนลนะครับ
แต่แต่ครับผม
เมื่อกี้นะฮะ การแข่งขันถอนกล้านะฮะ เจาะรูหนูนะฮะของเสือพาไปกับ แอนชาแนลนะฮะจบลงไปแล้วนะฮะแอนชาแนลชนะนะครับ พี่เสือลืมเปิดถ่ายคลิป <laughs> มาดูอ้าวทำไมกล้องตัวเลขมันอยู่เท่าเดิมเอ้าแข่งจนจบแล้วลืมเปิดถ่ายคลิปนะฮะ
เอาเหรอครับ
เออ นะฮะก็สรุปว่าแอนชาแนลชนะนะฮะ
ขอบคุณครับ
แอนเร็วกว่านะฮะที่ชนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาวันแรกไงนะเขาแรงเยอะ พี่เสือมาห้าวันแล้วแรงเริ่ม
นั่นแหละดู
ถดถอยนะฮะ แอนเลยชนะนะครับโอ้นะฮะ
ก็เป็นงานของเราปะล่ะการสร้างภาพ
ของใครครับเราจะลงให้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะฮะอย่าลืมช่วยดูคลิป ให้จบด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีโฆษณาตอนท้ายเนาะนะดูโฆษณาตอนท้ายอีกจึ๊กหนึ่งนะฮะสักห้าวิสิบวิก็ได้นะครับ
ได้คะแนนสงสาร
นะวันนี้ก็เป็นวันที่นะยูทูบเบอร์ร่วมแรงร่วมใจนะฮะที่เห็นอยู่ทั้งหมดคือยูทูบเบอร์นะฮะไม่ใช่คนงานจากบ้านกวนบุญนะ นู่นนะฮะคนงานจากบ้านกวนบุญเขาดำอยู่ตรงนู้นนะแผนกดำนะครับเขาดำเร็วมากนะฮะ
ผมก็ต้องทำงานการ
นะฮะเราเป็นแผนกถอนนะฮะ นู่นนะฮะคนงานกำลังนู่นนะฮะเห็นไหมฮะ
ไอ้สมอนไหวไหม
ใครไม่ได้ดูฉากเมื่อกี้นี่
ไหวไหม
ส่วนเรายูทูบเบอร์นั้นเป็นแผนก
ไหวเนาะสู้ๆเนาะ
ถอนนะฮะแล้วก็มีลุงเสือนะฮะเป็นแผนกนู่นนะฮะมัดครับ
ย่างนี้ซะดอกเพราะว่าข่อยเบ้าดูดิ
ฮะ
ข่อยเบ้าดูแต่พวกเจ้า
บรรยากาศวันนี้ก็
ไม่เอา
ข่อยมาเบิ่งโจ้ถ้าข่อยมาเบ้าพวกเจ้าจะเบิ่งโจ้ว่าข่อยถามพวกเจ้าแน่
อากาศร้อนอบอ้าวนะฮะ โอ้เสียงที่ได้ยินตัวนี้นะฮะชิดปากแปรนะฮะได้ยินไปถึงทุกช่องนะ
แมวดำมา
ครับขอน้ำกินเนี่ย
<laughs> โอ้เสียดายที่นะฮะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศการแข่งขันถอนของเสือพาไปกับแอนชาแนลนะฮะ
ไม่ไม่นะครับไม่นะครับเดี๋ยวโดนบล็อกนะครับ นะครับเดี๋ยวโดนบล็อกนะนี่ชนนะ ดูตัวอย่างโต้ตั้งใจทำงาน
ศึกช้างชนช้างนะวันนี้นะฮะสุรินทร์ทั้งคู่นะฮะอำเภอเมืองกับอำเภอจอมพระนะครับ
ให้
พี่ต้องเอาแบบสวยพี่
ก็ไปดูในช่องแอนชาแนลก็ได้นะฮะภาพบรรยากาศการแข่งขันนะฮะดูช่องแอนชาแนลเสร็จก็
ดูลีลานะพี่
เชียร์ทุกคน
มาดูเสือพาไปต่อนะฮะ
แน่นี่ชนจะบล็อกนี่ชนกันนะบล็อกนี่ชนกันนะ เนี่ยเนี่ยบล็อกเลยเนี่ยเฮ้บล็อกเลยบาทนี่เฮ้โดนบล็อกบาบาท
พี่อ๋อจะลงเลยนะครับ
แอนดับนาที เลียเลียเลียดับนาทีเฮ้ย
เอาเลย
เอาผูแล้วนะครับสร้างภาพกันไปเลย
อืม
อ่ะใครครับภาพนะปุ๊กเหรอ
แต่ครับมันเป็นความสนุกสนานความอบอุ่นนะครับการมาช่วยกันทำงาน
เนาะ อ่ะ
เลียเลียเลียจ้อง
นะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
เลียเลีย
คลิปนี้นะคะ ก็เป็นเอ่อคลิปที่แข่งกันนะคะ ระหว่างเสือพาไปกับแอนชาแนลนะคะ ก็คือ
เฮ้ยพี่อ๋อลงนาครับผมพี่อ๋อลงนา
เอ่อ ถอนกล้านะคะ แข่งกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ
แอนชนะ
อย่าลืมดูคลิปนะให้กำลังใจพวกเรานะคะ
กรุณานะช่วงนี้รู้สึก
ทั้งสองช่องนะครับ
สองช่องเลยนะคะค่ะ
เป็นไงมั่งที่ตมเป็นไงมั่งผมรู้สึกว่ามันเหม็นๆนะพี่นะ
ก็นี่ค่ะ ก็เราเป็นแผนกถอนนะคะ เพราะว่าเราจะถอนเก็บไว้อย่างนี้นะคะ
เชอะเชอะเชอะ
เพื่อให้เอ่อยายสมอนนะคะ มาทำการเก็บนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะเพราะเพราะเราคือแผนกถอน
อืม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แผนกถอนที่เร็วมากเลยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ค่อยพูดค่อยๆจากันเรารักกัน
ขอบคุณค่ะ